วันนี้ลิซ่ากลับเกาหลีแล้วนะคะ ลิซ่าอยากกลับเกาหลีแบบเงียบแท้ๆ แต่ก็ไม่พ้นสายตาแฟนๆเกาหลี เอ็นดูแฟนๆ พอรู้ว่าเป็นลิซ่าปุ๊บ วิ่งแบบ4คูณ100เลย แรกๆแฟนๆ ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นใคร พอรู้ว่าเป็นลิซ่าเท่านั้นแหละ วิ่งแบบ4คูณ100เลย วิ่งมารุมเลย แถมแฟนๆ ที่มารุมก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้น มีการเรียกลิซ่าว่าออนนี่ออนนี่ ตอนนี้กลายมาเป็นออนนี่ซะแล้ว จากแต่ก่อนเป็นมักเน่ตอนนี้เอ็นดูแฟนๆเกาหลีแล้ว ตอนนี้แฟนๆเกาหลีชื่นชอบลิซ่าเยอะมากนะ และลิซ่าดูรู้สึกเขินเขินแฟนๆ ก็เพราะลิซ่าน่าจะหน้าสดด้วย พอเวลาลิซ่าหน้าสด ดูหน้าเด็กมาก เหมือนเด็กอายุ 14-15 ดูน่ารักมาก การ์ดที่มารับลิซ่า น่าจะเป็นการ์ดของพี่ซู แถมมาคนเดียวด้วย เราก็แอบเป็นห่วงลิซ่า กลัวว่ามีการ์ดคนเดียว เดี๋ยวจะดูแลลิซ่าไม่ได้เต็มที่ ถ้ามีแฟนๆ มารุมแบบประชิด แต่แฟนๆ ก็น่ารัก รุมถ่ายรูปลิซ่าแบบห่างๆ ขอบคุณแฟนๆ เกาหลีที่เอ็นดูน้องลิซ่าไม่รุมแบบประชิด แถมถ่ายรูปแบบห่างๆ ไม่ทำให้ลิซ่ารู้สึกลำบาก รักนะแฟนๆ เกาหลี ลิซ่ามีความเขินอาย เอ็นดูเดินแบบเร็ว เดินแบบกึ่งเดินกึ่งวิ่ง น้องน่าจะคิดในใจว่า เมื่อไรจะถึงที่รถสักทีอายจะตายอยู่แล้ว หน้าก็ไม่ได้แต่งด้วย ลิซ่าคงคิดแบบนั้นละมั่งเห็นเดินเร็วมาก แฟนๆ ก็เดินตามไปถึงที่รถกันเลย สังเกตลิซ่าหลังจากพ้นจากค่ายแล้ว จะเห็นลิซ่าสร้างความเป็นไทยมากขึ้น ดูจากการไหว้ตลอดแสนดีที่สุดเจ้าลิศของลิลลี่ ลิซ่ามีความเปิดเผยวัฒนธรรมไทยอยู่เสมอน้องมีความรักบ้านเกิดของน้อง ถึงลิซ่าจะดังระดับโลกก็ไม่ลืมความเป็นไทย เรามาดูราคาเสื้อที่น้องใส่ราคาก็แรงอยู่นะ ราคาอยู่ที่ 36,700 บาท เป็นเสื้อที่ใส่เหมาะกับหน้าหนาว เป็นเสื้อที่มาพร้อมกับผ้าพันคอ เสื้อสวยมาก เรามาดูกระทู้ที่มีความเห็นตอนลิซ่ากลับเกาหลี คอมเมนต์ที่หนึ่งแม้ว่าฉันจะเห็นเธอแค่ผ่านๆแต่ก็ยังมองออกว่าเธอคือลาลิสา คอมเมนต์ที่สองคิดถึงลิซ่าช่วงเวลาที่เราพบกัน เพราะตอนนี้เจอลิซ่ายากมาก คอมเมนต์ที่สามลาลิสาเธอหน้าสดก็ยังสวยหน้าเด็กมาก คอมเมนต์ที่สี่ลิซ่าเธอสวยมีเสน่ห์แบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องแต่งหน้าเธอก็ยังสวย แค่ได้เห็นคนเกาหลีเอ็นดูลิซ่า ก็รู้สึกหน้าบานแล้ว เรารู้สึกดีใจที่คนเกาหลีชื่นชมลิซ่ามากขึ้น หลังจากกลับถึงเกาหลีก็มีการอัปเดตสัตว์เลี้ยงของน้อง อันดับหนึ่งก็เป็นเจ้าลีโอ เจ้าทายาทอภิมหาเศรษฐีมโนบาล เจ้าลีโอเป็นแมวตัวแรกที่ลิซ่าเลี้ยงไว้ เป็นแมวที่ลิซ่ารักเป็นอันดับหนึ่ง
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ